บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยแห้ง มีบ่อน้ำที่ไม่เคยแห้งเหือดเลย แม้ในฤดูแล้งที่น้ำแห้งหมดไปจากแหล่งอื่นๆ แต่บ่อน้ำแห่งนี้ยังคงเต็มไปด้วยน้ำใสสะอาดอยู่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ตามตำนานเล่าขานในหมู่บ้านแห่งนี้ มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่อุทิศตัวเพื่อช่วยชีวิตของชาวบ้าน เธอเป็นผู้เสียสละชีวิตเพื่อให้หมู่บ้านรอดพ้นจากภัยแล้งและความอดอยาก วันหนึ่งเมื่อหมู่บ้านเผชิญกับภัยแล้งหนัก หญิงสาวได้สาบานกับเทพเจ้าว่าจะถวายชีวิตเพื่อรักษาบ่อน้ำนี้ให้คงอยู่ ถ้าหากหมู่บ้านนี้จะได้อยู่รออดอตามคำสาบานนั้น บ่อน้ำแห่งนี้ไม่เคยแห้งหมดไป น้ำในบ่อก็ยังคงเต็มริ่ง ไม่เคยนดอลองอ ทุกคนในหมู่บ้านต่างเชื่อว่าน้ำในบ่อแห่งนี้เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ และจะคงอยู่ตลอดไป เพื่อเป็นการเตือนใจถึงการเสียสละและความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น